สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กับท่านทูตวีระชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตและผู้แทนถาวรประเทศไทยนะครับ ประจำสหประชาชาติ ซึ่งวันนี้ท่านจะให้เกียรติมาเล่าให้เราฟังถึงภารกิจของนายกรัฐมนตรีในการเข้าร่วมประชุม สมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่นครนิวยอร์กแห่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอความกรุณาท่านทูตช่วยเล่าถึงภารกิจของท่านนายกในโอกาสนี้ด้วยครับ
โอ้โห นั่นเลยครับ นั่นเลย เอ่อ หลักๆแน่นอนที่สำคัญที่สุดอันก็คือการกล่าวสุนทรพจน์ที่สมัชชาใหญ่ประจำปีนี้
ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ท่านจะได้ นี่เป็นครั้งที่สองท่านก็จะได้ให้ข้อมูลสืบเนื่องจากคราวที่แล้วนะ
ครั้งที่สองครับ
ทั้งของส่วนของไทย
ครับ
ภายในประเทศ แล้วก็ความท่าทีมุมมองของไทยเกี่ยวกับปัญหาต่างๆในโลกนะในฐานะที่เราเป็นประเทศที่ก็ใหญ่เหมือนกัน
ครับครับ ครับ
หกสิบ กว่าล้านคนอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ท่านยังมีภารกิจสำคัญอันอื่นอีกหลายประการ ขอเอาที่สำคัญจริงๆก่อนนะฮะ
ครับผม
ก็จะมีการประชุมสุดยอดเกี่ยวกับเรื่องผู้ลี้ภัย แล้วก็ผู้โยกย้ายถิ่นฐานต่างๆ อันนี้เราก็มีส่วนร่วมเยอะบ้านเราก็มี ปัญหาอยู่นะฮะ ก็จะได้หาทางแก้ไขในระดับผู้นำนะครับ
เห็นว่าจัดขึ้นเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นครั้งแรกเลย โดยการริเริ่มของประธานาธิบดีโอบามาแล้วก็คัดเลือกเฉพาะประเทศที่เขาเห็นว่ามีบทบาทสำคัญจริงๆนะครับ
ครับ ครับผม
ถัดไปก็คือท่านนายกก็จะมายื่นสัตยาบันสารเราจะเป็นภาคี ความตกลงปารีสในเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อ๋อครับ
ที่เพิ่งเซ็นกันไปเมื่อเดือนเมษา
ครับ
ที่ที่ทำเสร็จเมื่อธันวาที่แล้ว
ครับ
คาดว่าปลายปีนี้อาจจะสำเร็จสามารถมีผลใช้บังคับได้นะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยอย่าลืมว่าเราเป็นประธานกลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ
อืม
ก็จะมีการประชุม รัฐมนตรีกลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด ประจำปี
ครับ
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะท่านจะกรุณาเป็นประธานให้ช่วงหนึ่ง
ครับ
นะซึ่งเป็นช่วงสำคัญ
ครับ
เพราะว่าเราจะเป็นช่วงที่เราจะถกกัน
ครับ
ในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ประเทศไทยได้นำมาเสนอแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อน กลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ประเทศตั้งแต่ต้นปีเลย
ครับ
ในระดับเจ้าหน้าที่ระดับ ข้าราชการระดับสูงจนคราวนี้เราก็จะเป็นระดับ รัฐมนตรีแล้วก็คงจะมีแถลงการ มีมีวรรคแถลงการวรรคหนึ่งอย่างนี้อยู่ในคำแถลงการของ
ครับ
รัฐมนตรีกลุ่มเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
นะครับในวันที่ ยี่สิบสาม
ครับ ท่านทูตครับ กลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าในเมืองไทยเนี่ยได้ยินบ่อยมากว่าประเทศไทยมีบทบาทสำคัญ
ครับ ครับ
ในการเป็นประธานนะครับตรงนี้อยากให้ท่านทูตช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่ากลุ่มนี้มีความสำคัญยังไงและการที่ประเทศไทยเป็นประธานเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันมีความสำคัญต่อประเทศไทยยังไงครับ
ครับกลุ่มนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ประเทศเป็นประเทศกำลังพัฒนา ก็คือหมายความว่าถ้ามีการลงคะแนนเรื่องอะไรเงี้ยก็จะเป็นเสียงส่วนใหญ่
ครับ
นะครับเป็นเสียงส่วนใหญ่ แล้วก็มีความต้องการตรงกันคือต้องการพัฒนาประเทศ
ครับ
กลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด เป็นกลุ่มของเรื่องเศรษฐกิจและสังคม จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
ครับ ครับ
นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นสมาชิกก่อตั้งตั้งแต่คศหนึ่งเก้าหกสี่แต่เรายังไม่เคยเป็นประธาน
ครับ ครับ
ตอนที่รัฐบาลตัดสินใจเข้าไปก็เนื่องจากคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบ
ครับ
ต่อประชาคมระหว่างประเทศนะถึงเวลาแล้วเราพัฒนาบ้านเมืองมาถึงจุดที่เราคิดว่าเราพอจะทำอะไรให้ได้
ครับ ครับ
ผสานกับคุณลักษณะของความเป็นไทย
ครับ
ที่เราสามารถคิดว่าเราสามารถคุยกับทุกฝ่ายพยายามประนีประนอมได้ทุกฝ่ายและปีนี้ก็เป็นปีเริ่มต้นการที่จะเตรียมนำที่เราเรียกว่า เอส ดี จี เนี่ยนะครับคือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งจะต้องใช้ในอีกสิบห้าปีคศสองพันสามสิบต้องเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะเริ่มเราได้เริ่มไปแล้วเนี่ยเราเริ่มทำกันในปีนี้ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ประเทศไทยจะได้แสดงความรับผิดชอบอันนี้ก็เลยเข้าไป
ครับครับ ครับ ครับ ครับผม
ก็ถึงจุดนี้ก็คิดว่าเราก็ทำได้ตามเป้าหมายนะครับตามเป้าหมาย
ครับ ครับผม ได้ครับ ขอบพระคุณมากครับที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเล่าให้ฟังว่าท่านนายกจะต้องมาปฏิบัติภารกิจที่นี่มีอะไรบ้างครับ กราบขอบคุณมากครับ
ครับ